ที่ตำรวจได้ปะ
สวยปะ เฮ้ยเอาเงินมาคืนเขาก่อน ติดต่อเขาดิเดี๋ยว
ตัวเอาอ่ะ
เออ อะไรนี้ เฮ้ย
แบบเขาอยู่เปล่าวะแต่ว่าคนเรน่าเนี่ยได้ RX7 ไปมั้ง
นี่นิดเดียวโดน
13,000
โคตรถูกอ่ะ13,000อ่ะเชี่ยรถประมูลนะเว้ย
13,000 RX7 ฮัลโหลครับ
นี่ปะ
ฮัลโหลครับ พอดีว่าจะคืนเงินนะครับทั้งทบทั้งต้นทั้งดอกเลยครับ เงินเหรอครับ ถ้าเงินไม่ได้ใช้แต่ความหล่อใช้ไปเยอะแล้วครับ จะนัดเจอที่ไหนดีครับจะหน้ากสิกรหรือว่ากรุงศรีครับ นี่ครับ นัดเจอที่ไหนดีครับ นัดเจอที่ไหนดีครับถามมึงครับแจ็คครับ
เอาไอ้ยกูชื่อแมทธิวไม่เหรอ
อะไรครับ น้องแมทธิวครับเจอที่ไหนครับ
แมททิกไม่เหรอ
แมทธิกครับเจอที่ไหนครับ
มึงจะทิกไหนมึงจะทิวหรือมึงจะทิกหรือมึงจะแจ็คหรือมึงจะอะไร
แมทธิวครับน้องแมทธิวเจอที่ไหนครับ
เจอในนี้แหละเลเวล
เลเบลครับเลเบลเลเบล ได้ครับเลเบลได้ครับจะเจอกันนะครับเราขับรถประมูลมาให้ดูหน่อยนะครับ
เฮ้ย เน่ ได้เหรอลั่น
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับว่าขับรถประมูลให้ดูด้วยนะครับ เอารู้สิก็วันนั้นเห็นอยู่ว่าคุณได้รถประมูล ก็เราขอลองขับอยู่วันนั้นคุณก็ไปกับตำรวจผมไม่เห็นอยู่ แฟนคุณนี่ตำรวจ ข้าราชการนี่มีดาวเนี่ยครับผมติดดินผมจะไปสู้อะไรเขาได้ไม่เป็นไรหรอก แค่รถประมูล เขามีรถประมูลแต่ผมก็มีสนับประมูลนะ ผมอะ แพงกว่าด้วย คอมพิวเตอร์อะไรครับก็ผมเห็นอยู่ว่าคุณขับรถประมูลกับแฟนคุณ รถตำรวจอะ
ขอโทษครับมาสายนิดนึงวันนี้ช่วงนี้แบบ
เอาเลยครับเอาเลยครับไม่เป็นไรหรอกครับผม ไม่มี ปริญญาตรีไม่มีปริญญาใจไม่มียศถาไม่มีนายสิบนายตรี
รถเมล์มันคือรถเมล์มันหมดเนี่ยครับ
ผมก็แค่คนเลี้ยงวัวอยู่เกษตรกรแถวตจวไม่มีสิทธิ์ไปจีบคุณได้หรอกครับ
มึงก็ร้องให้หนุ่มต่อจว เคยฟังปะ
หนุ่มตจวเธอช่วยแม่ขายข้าวอมก
อยู่หน้าอตก
เจอ ครับครับครับเรเบลครับ
ชดเชย
เขาตัดบทนะเมื่อกี้
ชดเชยด้วยเหรอครับ
ฝากร้องเพลงเอาเรเบลนะเรเบลนะ
อ้าวแล้ววันที่ประมูลนี่ไม่ชดเชยเหรอวันที่ประมูลนี่เกือบเที่ยงคืนเลยนะ อ้าว เอ๊ยยังไงนะ ก็จะบอกว่าไม่เกี่ยววะก็จะบอกไม่เกี่ยว
เรียกว่านอนกี่โมงดีวะตื่นต้องตื่น 6 โมงเช้าอะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ว่านอนกี่โมงดีวะถ้าตื่น6 โมงเช้า
5 ทุ่ม
3 ทุ่มพอแล้ว3 ทุ่มนอน ชัตดาวน์คอมแล้วก็นอนเลย
เอ๊ะไม่ยอมเสียเลยนี่นา
เออเมื่อเช้ากูมาเมื่อเช้ากูตอนบ่ายกูเข้ามาอยู่กูมานั่งดูเรเบลกูไม่รู้เรเบลอยู่ไหนอ่ะขับรถวนอยู่
เพราะมึงไม่ใช่หนุ่มอตบ ไหนเขาอยู่ไหนอะ
เขารู้หรือเปล่าเนี่ยเรเบลอย่างเงี้ย
เฮ้ยเยอะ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  มีคนให้เอาเงินมาคืนนะครับ
ครับ
เท่าไหร่ครับเขาเอาไปเท่าไหร่ครับ
ใช่นะคะ เขาไป สิบ
5 ล้าน
สิบ
5 ล้านครับ ยืมไป5 ล้านครับ ตอนแรกยืม10จริงครับแต่ตอนนี้ค่าเงินดอลมันลดครับ เลยเหลือห้าล้านครับ
เอาเงินเฟ้อเหรอเงินเฟ้อเหรอ
ใช่ครับเงินเฟ้อครับ
เอาไป5 ล้านนะเนี่ย5 ล้าน
5 ล้านนะครับขอบคุณครับคุณเลน่า
นี่5 ล้าน อ้าว
ขอบคุณที่ให้พวกผมยืมนะครับ และเพื่อนผมอีกคนนึงได้ยืมนะครับ ถ้าไม่มีคุณเนี่ยผมคงไม่น่าจะได้รถสักคันเลย
ไหนรถอะรถ
รถผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีหรอกครับรถอะ เพราะไม่ได้ใช้สักบาทเลยครับ
อ้าวมองหน้าผมไหมครับ แล้วทำอะไรวะอยู่
เขาอยากมองชัดๆหรือเปล่า
นั่น มีอะไรหรือเปล่ามองหน้าหน้าผมมีอะไรติดเหรอครับ
ไม่มีอะไรครับ
อ้าว
ไม่มีครับ
โอเคครับ5 ล้านนะครับโอเคไหม
ห้าล้าน
ไม่ได้โกงนะไม่ก็ไม่ได้โกงนะก็เพราะว่าเงินมันลดเงินดอลมันลดจริงๆอะครับ
ห้าล้าน
อืมเงินดอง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 ไหน
ไปดูได้เลยครับตอนแรกมัน ใช่ครับตอนแรกมัน 38 บาทต่อหนึ่งดอล
เงินดอง เงินดอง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 
ตอนนี้ก็เหลือแค่5 ล้านโอเคไหมครับขอบคุณนะครับ
เฮ้ยตีฟรีอยู่ไหนวะ โต๊ะตีฟรีอยู่ไหนวะ
เอาคืนได้จริงๆเหรอ5 ล้านอะ
โต๊ะตีฟรีอยู่ไหนวะ
ฮะ
บัตรอะมีบัตรตีฟรีอะบัตรตีฟรีตีไหนวะ
ได้กี่บาทแล้วเนี่ย
ห้าล้านครับ
นี่ตรง
อ้าวมันคือ5 ล้านจริงเหรอ
อ้าวก็เขาให้กู5
แป๊บหนึ่งครับ
ล้านอะมึงบอก5 ล้านอะ
อ้าว งั้นขอบคุณมากนะครับ
อ้าวก็มึงบอก5
ขอบคุณ
ล้านกูคืน5 ล้านไม่ให้กูคืน10 ล้านไง
นี่ตรงนี้ครับตรงนี้
ใช้กันแตกปะ
ไม่ครับไม่ต้องใช้ครับ
เดี๋ยวบอกแล้วกูตีติดนะกูเสียเงินฟรีแล้วเนี่ย อืมไว้ก่อน อืมไว้ก่อน
จุกเตียง ได้บัตรยัง มีบัตรอันนี้ดินี่ กด F11 แล้วก็รับกล่องจดหมาย
ได้ครับ เอาสรุป5 ล้านไหมครับ ใช่ไหมครับโอเค รู้เรื่องครับผม
ตรงหน้าเลยเนี่ย
ตีอะไรอ่ะ
เท่าไหร่เนี่ยสรุปเท่าไหร่ฟ้าแล้วเท่าไหร่
ตีไม้แม็กมา
กูระไปต้นต้นต้นนี่อ๋อเลทหนึ่งโอ้โหว่าไม่ตีฟรี
เฮ้ยไออ๋อยชุดแดงมันอ๋อมันขับสามดาวมาแอคนั่นมันขับสามดาวมาแอคนั่น
แตกหมดเลย2ฟรีฟรีเรทหนึ่ง
สรุปไปคุยดิ5 ล้านวะเขายืนอึ้งเลยอะกูว่ายืนช็อตเลยนะ
ช็อตแล้ว อ๋อ เลยนะ
ครับ
คุณจะช็อตอะไรล่ะครับมันช็อตมันไม่ควรช็อตนะเงินดอลน่ะมันลดตลอดในเวลานั้นจริงนะ
เออตอนนี้ค่าเงินเหลือ30มั้ง
วันนี้ผมยืมมา35มั้ง
38 38 38
เออตอนนี้เหลือ 30
ตอนนี้เหลือ 30มั้ง 38
เออ จะช็อตทำไมเงินดอลมันลดลงได้ตลอดเวลาผมบอกแล้วคุณไปเอาตังค์ไปฝากศาลศาลตาศาลไอ้นี่ศาลตา
38หรือ 30เออ
ไม่เอาวันนั้นเราตกลงกันว่าเราจะให้อีกคนหนึ่งมาคืนนะ
ศาลโลก อีกคนนึงเหรอ
ใช่อะไรคนคน
เขาไม่ว่างครับน้องแมทธิวอ่ะ
อ้าว
เขาไม่ว่างอ่ะอ๋อ
แมทริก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 
เออถ้าแมทธิวเขาว่างแล้วเอามาคืนคุณ5 ล้านคุณก็ไม่ติดอะไรใช่ไหม
ฮะ
ถ้าเอามาคืนคุณ5 ล้านคุณก็ไม่ติดเหรอ
เออ
อ้าว
เหมือนมึงบังคับให้เขา
แล้วตอนนี้คุณยืนช็อกอะไรครับ
เหมือนมึงบังคับให้เขาไม่ติดใจอ่ะไอ้
คุณอยากได้อะไรตอนเนี้ย
ไม่เฮ้ย
อะไรนะครับ
เงินครับเงิน
ยืมไปเท่าไหร่ครับ
10 ล้าน
10 ล้านตอนนั้นวันที่เท่าไหร่ครับเราลงบันทึกประจำวันที่เท่าไหร่ครับวันที่20
21
วันนี้วันที่25เงินเฟ้อครับเงินดอลลดครับ ลดเหลือ5 ล้านครับ ไปดูได้ครับ
อ้าวยังไง
ถ้าเราให้ด้วยทองคำประพันธ์หรือว่าทองคำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลดมันจะขึ้นนะแต่อันนี้เงินดอลครับมันลดนะครับ คุณต้องศึกษา พวกเงินค่าเงินนะครับถ้าคุณไม่ศึกษาคุณก็จะโดนอยู่อย่างนี้นะครับผมไม่ได้หลอกไม่ได้โกงนะครับอันนี้คือค่าเงินของโลกจริงนะครับ ไม่ต้องอึ้งครับ ผมมาบอกคุณนะครับนี่นะครับความรู้ทั้งนั้น ถ้าไม่อยากให้ค่าเงินลดคุณก็ไปฝากเลยครับ ที่ตราสารโลก เงินได้ไม่ลด ขอบคุณนะครับ ครั้งหน้าผมจะมายืมอีกถ้าผมไม่มีวันไหนถ้าผมมีผมจะไม่ลืมคุณขอบคุณครับ แม่พระ อ่ะเคลียร์ละเขาเคลียร์ละ
ชื่อเวง อืมอืม
อ้าวโอเคไหมครับเนี่ยผมโอเคนะ
อะไรอะ
ผมโอเคคุณโอเคต่างคนต่างโอเค
เอ้ยเขาวิ่งชนเราได้โอเคดิข้างหลังอะ
ว่าไหนครับ
เราเรื่องนี้ไม่ค่อยจอยว่ะ
เรื่องอะไรครับ นี่ชนผมทำไมครับมายืนตรงนี้ครับ
วิ่งชนมา5 ล้านบอกดิวิ่งชนมา5
มาเคลียร์ตรงนี้เลย
ล้านดิ วิ่งชนมา5 ล้านดิ
มาฝั่งนี้นะครับมายืนฝั่งนี้นะ
มาเคลียร์ตรงนี้เลยมาเคลียร์ตรงนี้เลย
วิ่งชนมา5 ล้านดิ
มาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้
ยืนตรงนี้ครับมายืนตรงนี้เลย
มา
วิ่งชนมา5 ล้าน
วิ่งชนทำไมครับวิ่งชนเพื่อนผมทำไมครับ
อ๋อไม่เห็นครับ
วิ่งชนมา5 ล้าน
อ้าวมองผมเป็นฝุ่นเหรอ
โอ้โบจัด
ไม่เห็นเลยครับเมื่อกี้นี้
จะ
เอ้ยคารถ
มองผมเป็น
ภาพ
ที่ไหนวะ
ฝุ่นเหรอครับ
รถตู้คาที่ไหน
ไม่ขึ้นครับ
รถตู้เหรอ
ไอ้ยจุกเป่าเขาได้เดี๋ยวกูมาไปคารถก่อน
ลงเบา
ตรงนี้ครับตรง
เฮ้ยเอาผ่านี่ เอาผ่านี่ yes อ้าว มองหน้าไปเลยแบบมองหน้า ไปรอ อยากเลยนะ
โทษครับ
เออ
โอเคไหม อ้าวยังไม่บอกให้ไปเลย
<laughs>
คุณโอเคไหมเนี่ย เขาโอเคแหละไป กลับเถอะ อย่าอยู่ให้เขา ไอ้นี่เลย
สรุปเท่าไหร่ครับ
อย่าอยู่ให้เขาทำ
ผมจะได้เคลียร์ให้ไงเพราะผม เขาไม่มีตังค์มาคืนหรอกเด็กพวกนั้นนะมันเด็กเมื่อวานซืนนะครับ ผมส่งไปเด็กวันนี้ไงเดี๋ยวผมคืนให้
อืม เขาเอาไป10 ล้านครับ
อ้าวไอ้จุกเขา แล้วสรุปไงเยอะ8 ล้านไหมเหรอทำไม10 ล้านนะดอกเบี้ยแพงวะมึงเอาที่ไหนมาเนี่ย
เออ ตกลงกันยังไงครับเนี่ย
เออก็เราปะมันบอก8 ล้านนะ
8 ล้านไม่ใช่เหรอครับอ้าวโกงเหรอครับ นี่นอกระบบโกงอย่างนี้โดนนะ นอกสายตาตำรวจด้วย
อ้าวยังไง
8 ล้านไหมครับ
ไม่ได้โกงไม่ได้โกแปดก็ได้
อืมเห็นไหมโกงก็ตอนแรกบอกว่าโกง 10 ล้าน
<laughs> อ้าวทำไมดอกแพงอ่ะผมงง
เออ เงินนะครับไม่ใช่ต้นไม้ลดแล้วก็มีดอกเฉย
ใช่ไหมมึงคุยกับเขา8 ล้านไหมเหรอ
8 ล้านครับเราได้มา8 ล้าน
มันบอกว่าอะไรนะ8 ล้านอะไรนะ8 ล้านอะไรนะสักอย่างหนึ่ง
8ล้าน 8 ล้านดอง
ล้านฮะ
8 ล้านดอง
8 ล้านดอง
คืนไปยัง8 ล้าน
คือไป5 ล้านละ8 ล้านเนี่ยสรุป
เหลืออีกสามใช่ไหมใช่8 ล้าน
ไม่มีดอกใช่ไหมครับเจ้านี้
ไม่ ไม่มี ก็ได้ครับ
อ้าวเฮ้ยไม่มีก็ได้ครับนี่คืออะไรเนี่ยอ้าว
ก็คือเขาไม่เอาขอบคุณมากนะครับ
ใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยววันหลังผมไปใช้บริการใหม่นะครับ
อ้าวสรุปยังไง8 ล้านหรือ10 ล้านครับผมงง อ้าวคุณเขาขอยืมคุณ8 ล้านแล้วคุณบอกมาบอกว่าตอนคืนให้คืน10 ล้านคือไงครับ
ล้านครับ8 ล้าน
อะไรนะครับ
ชัวร์ไม่ได้จุกคุณเสียงเขาดูไม่ค่อยใช่นะ8 ล้านเนี่ย
คุณโอเคไหมเนี่ย8 ล้านนั่นแหละถูกแล้วผมยืม8 ล้านเอง
เออ
เงินผมก็ไม่ได้ใช้เงินปึกเดิมเลยลองหอมดูดิ แต่ไม่ได้หอมผมนะหอมแก้มผมไม่ได้
หอมใบถึงหอมเงิน
นะ
นะ
<laughs> อ้าว
เวลาคุณมีเงินใช้กันไหมเนี่ย
โอ้โหย
โอ้โห
โอ้ยดูถูกเหรอดูถูกเหรอ
เอ้ยโอ้ยยังควักไม่หยุดเลยควักไม่หยุดเลยเว้ยควักไม่หยุดเลยเว้ยเฮ้ย
ดูถูกเหรอ มีอยู่แล้วครับแต่ถ้าไม่มีเงินประมูล
ไม่ได้ดูถูกครับ
ควักไม่หยุดเลยเว้ยมัน
มีอยู่แล้วครับเมื่อกี้ครับแหม
ควักไม่หยุดเลยเว้ย มันควักไม่หยุดเลยเว้ยตัวเนี้ยมันควัก
มีครับ มี
อ่ะครับครับ
ไม่หยุดจริงๆ
เงินอยู่ครับเฮ้ย
ครับผม
เลยเว้ย
แต่เขาพูดเฮ้ยแต่เขาพูดอย่างนี้กระซิบนะแต่เขาพูดอย่างนี้เหมือนเขาจะให้ตังค์เราไปใช้นะคนละล้านไหมล่ะ3 ล้าน
อะไรอะไร
ถ้าเราบอกว่าเราไม่มีอ่ะเราเขาน่าจะให้ตังค์
ผมไม่มีครับ ผมไม่มีครับเมื่อกี้ขอเป็นความฝันครับ ผมไม่มีเลยสักบาทครับจนมากครับจริงครับ
ไม่มีหรอ
เมื่อกี้ควักอะไรวะควักอะไรควักดิควักอะไรวะ
จะให้ผม 3 คนเลยอ๋อเมื่อกี้ควักไอ้นี่ครับควักลูกมะนาวเฉยๆครับโชว์เฉยๆครับนี่ของแรครับ โอ้โหให้666อะไรครับเนี่ย666ซาตานเหรอครับ ให้เพื่อนผมด้วยครับข้างหลังกับขวามือด้วยครับ
พวกคุณอยู่ตระกูลกันไม่ใช่หรอ
ไม่ครับไม่ใช่ครับ
ผมไม่อยู่กับกูแล้วครับ
ผมอยู่ตระกูลเนี่ยตระกูลจีนนะตระกูลจีนอะ
นะครับ ชาวหมาฮั่นครับตระกูลผม
นั่น
คุณให้เพื่อนผมหรือยังนี่ มาเอาดิจะมาเอาดิ
เออไม่ถึงครับไม่ถึง
ได้ได้ครับ โอ้ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ย เขาให้กู8 ล้านเฮ้ย
สาระ
เออ
ให้กู666 บาท
เฮ้ย กูว่า เขาคิด
กูได้ 2,000จุก
เฮ้ยกูได้ 600อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
กูได้ กูได้2,000
โอ้ได้600อะไรอ่ะจริงไหมเนี่ย
อ้าวไหนรถให้เขาอ่ะไหน i7 อ่ะไหนมึงบอกเขามี i7 ไหมเหรอ
บอกเพื่อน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 บอกว่าแบ่งผมได้เปล่า
อะไรนะครับ
ล้านเดียวขอล้านเดียว
คุณไปคุยกันเองสิ
คุณต้องบอกสิคุณเจ้าของเงินน่ะ
เอาก็คุณเป็นเพื่อนกันน่ะ
ผมจะไม่โทรไปหาคุณเลยนะถ้าวันไหนวันไหนวันไหน
เฮียจุกได้ 600
วันไหนเงินผมหมดวันไหนเงินผมไม่มีวันไหนผมไม่มีประมูลผมโทรผมไม่โทรหาคุณอีกแล้วนะ
ได้ 600
อ้าว
ผมจะไม่โทรหาคุณอีกแล้วถ้าคุณไม่ให้ตังค์ผม ถ้าไม่แบ่งกันนะ
เอาคุณจะโทรหาเราทำไม
เอ้าก็ตอนนั้นผมไม่มีตังค์ผมก็ต้องโทรนึกถึงคุณดิ ขอ6 ล้านพอเอ้ยขอ2 ล้านพอ
ไม่มีแล้วครับหมดตัวแล้ว
ก็แบ่งจากเพื่อนผมไง8 ล้านน่ะ
คุณก็ไปคุยกันเองสิ
คุณก็ต้องพูดดิคุณเจ้าของเงินที่ตัดสินสิ
ไม่ครับเราให้เขาไปแล้วแสดงว่าเป็นเงินเขา
โอ้โหอะไรอ่ะให้600ผมเป็นคนโทรแท้ๆ
ห่างไม่เยอะห่างไม่เยอะจุก600กับ8 ล้านหกห่างไม่เยอะห่างไม่เยอะ
เออ
ห่างไม่เยอะห่างนิดเดียว
คุณก็ไปขอเพื่อนคุณ
ให้ตามหน้าตาเหรอครับ
มา ตอนนี้เงินมันเป็นของเขาไปแล้วครับเราให้เขาไปแล้ว
ก็ให้คุณมาพูดว่าแบ่งกันดิแบ่งกันเลยครับน้องตอนนี้แบ่งกันเลยครับ
มาคุณไปคุยกันเองคุณเป็นเพื่อนกันนี่
โอ้ โอ้นะขอบคุณครับไม่เป็นไรครับผมครับผมครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
อุ้ย เอาจริงให้จริงเหรอครับเนี่ยรูปปั้นผมเนี่ย
ให้จริงเหรอครับให้จริงให้จริงให้จริงไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดินไปเด็กมาครับไปเลยครับ
เฮ้ยเหมือนเขาจะมีคำถามนะครับ
ไม่มีครับไม่มีครับเขาไม่มีครับเขาบอกว่าขอบคุณมากครับขอบคุณคุณจริงๆนะครับไม่เคยเห็นเป็นใครพบใจดีแม่พงแม่พระขนาดนี้เลยเดี๋ยวว่ากันรอบหลังครับ
อุ้ยขอบคุณครับผม
เชื่อมโดเนทให้ 500 บาท
เขาบอกว่าขอบคุณครับผมเขาบอกไปแล้วครับเนี่ย
ทำไมวันนี้มาสายจัง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อุ้ยขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณครับพี่
พี่ชายข้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแบ่ง
ปื้ม มีธุระนิดหน่อยครับพี่ชาย
ร้านเดียวพอขอร้านเดียวพออะไม่เอากี่ร้านเลย ขอร้านเดียวพอ
อะไรวะกูพูดเล่นเขาไม่ได้ให้มา
ตังค์อ่ะ กูมึงจะมาโตกูจะไปโกหกเว้ย
กูเขาไม่ได้ให้มากูพูดเล่น
ไม่เชื่อ
อ้าวกูจะโกหกมึงเพื่ออะไรล่ะ
กูไม่เชื่อก็เพื่อมึงจะได้เก็บ8 ล้านไง
กูจะโกหกมึงเพื่อ
เพื่ออะไรก็เพื่อ8 ล้านมึงไง
มันไม่มี มันไม่ได้ให้มา
โอ้แค่หกแค่ล้านเดียว
เอาคือเขาให้เงินกูเยอะขนาดนี้มึงว่าเขาคิดอะไรวะ
ก็มีนิดนึง
มีบ้างไง
ก็มีนิดนึงอาจจะไม่ลึกมาก ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไหร่ แม้จะใกล้ก็มามากมายเพื่อนคนนั้นก็ไม่ได้ ขอร้านเดียวพอนะ
กูไม่ได้กูพูดเล่นโอ้ย
กูไม่เชื่อ กูเล่นอะไรกูไม่เชื่อ
เป็นไหนเบิกไปเบิกรถหอมๆก่อนมึง
ขายมา
ไปเบิกรถใหม่หอมๆก่อน